แท้แล้วเพราะว่าการหลับนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะฮะบอกว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่า การนอนหลับ กินได้นอนหลับ ขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใส ร่างกายแข็งแรงตาม วัยวุฒิ อายุ80แล้วมันจะแข็งแรงเหมือนกับ18ได้ไงล่ะคุณยายโอ้ยก็เกินไปแล้ว เห็นไหมก็ประคับประคอง80อย่าหกล้มอย่าเซนะ พอถึงเวลาปุ๊บนอนเตียงแล้วก็อย่าให้เกิน7วันแล้วไปวนๆเลย อย่าให้เกิน7วัน ในระหว่างจะมันนึกถึงก็นึกถึงไปตอนนั้นนะครับแล้วก็หยุดหายใจไปธรรมดานี่เองนะครับ นะเอาบ้านเราเป็นสรณะอย่าให้ใครลากไปที่สถานที่ที่ในนั้นนะใครอยากจะมีโรค ไปโรงพยาบาล ได้รับโรคแน่เพราะว่าจุดนั้นมันจุดศูนย์รวมของโรค งงไหมครับที่ว่าเนี่ย อ้าว ใครอยากจะมีโรค ไปที่โรงพยาบาลเล็กใหญ่ใหม่เก่า เพราะที่นั่นเป็นจุดศูนย์รวมโรค โอเคไหม พอได้ไหมครับ พอได้ไหมครับ ถ้าลุงจะเปลี่ยนจากโรงพยาบาลไปเป็นอย่างอื่นขออนุญาตที เป็นอะไรดีอ่ะ เอาเลยเดี๋ยวเนาะ จากโรงพยาบาลก็ ย่อไปเป็นอีกส่วนหนึ่งคือไปทางลบนะครับ รังโจรกันแล้วกัน ถ้าใครอยากจะเป็นโจรก็เข้าไปหารังโจรก็พอๆกันละวะ ภาษาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับท่านไม่ใช่จูงไม่ใช่ชักใหญ่ไปยังตรงนั้นนะครับต้องการให้มองเห็นที่ว่าเนี่ย ใครอยากจะมีโรคได้รับโรคไปโรงพยาบาลเพราะจุดนั้นมันเป็นศูนย์รวมของโรคนานาชนิดอย่าง นะ นั่นคือปรัชญาภาษาลุงเลยครับมันไม่มี ก็อย่าไป ทีนี้อย่าไปทำไงมันเจ็บไข้ได้ป่วยมีทางออกไหม เดิมน่ะมันไม่มีหรือมีก็นู่นนี่นั่นบัดนี้มันบ้านใครบ้านใครในเวลานี้ผมว่ามัน World Wide Web นี่พี่เอ๋ย นะมันช่วยได้เยอะมากอยู่ที่ว่าท่านจะบอกต่อๆกันไปหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมฮะอยู่ที่ตัวท่านนะที่เนี่ยถ้าต้องการขยายผลก็เชิญเลยครับ <laughs> ถ้าเห็นว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่พอที่จะยึดถือได้อย่างเงี้ย นะก็บอกต่อๆกันไปก็เห็นก็เรียกกดอะไร ไม่รู้กดแล้วก็กดไปนะครับพี่ <laughs> ใช่ไหม